หลังจากนะครับเนาะมาทำงานเนาะช่วงเช้านะครับ ก็ เช้าๆมาก็ มองหาอะไรจะทำมั่งนะครับ เฟิร์นนะครับเนาะต้นเฟิร์นข้าหลวงนะครับ ก็ใบเขาแห้งนะครับใบเขาแห้งเนาะยังไม่ได้แต่งนะครับตัดแต่งนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับเนาะก็จะมา ตัดใบแห้งเขาออกนะครับเพื่อความสวยงามเนาะดูนะครับเนาะใบเขาแห้งนะครับ เช้าเนาะก็หางานทำนะครับ อยู่ว่างไม่เป็นนะครับเนาะ พอใบแก่นะครับเนาะใบแก่เขาก็จะ มี ใบแห้งนะครับเนาะผลัดเปลี่ยนใบไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาคอยนะครับ คอยตัดแต่งนะครับให้ กับเขานะครับ เนาะ ตัดให้หมดนะครับเนาะใบที่แห้งนะครับ มันจะตัดนานนะครับเนาะไม่ได้ตัดนาน ใบเขาก็แห้ง แก่นะครับใบที่เขาแก่แล้วนะครับ ดูนะครับเนาะใบแห้งของเขานะครับ เหนียวมากนะครับใบเฟิร์นนะครับ เราก็ตัดนะครับเนาะต้นไหนแห้งเราก็ตัดออกนะครับ เนาะใบแห้งของเขานะครับเราก็ตัดนะครับ อย่างเช่นใบนี้นะครับเนาะใบเขาหักแล้วเนาะเราก็ ตัดได้เลยนะครับ นะ ก็เป็นนั้นว่าใบแห้งของเขาแล้วก็ใบหักนะครับ ก็ได้ทำการเนาะตัดออกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ